สวัสดีครับแฟนๆ Neolution Esport ทุกคนครับ ตอนนี้เราจะนำทุกท่านชมศูนย์ Neolution Esport Stadium นะครับ ศูนย์ที่รับการยอมรับว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งใน Southeast Asia เลยใน Toon Version ครับ นี่คือหน้าประตูเรานะครับ ศูนย์เรามี doorman ด้วยครับ อ่า ดีมากไอ้น้อง พี่ทิพย์ พี่ทิพย์น้อง อ่ะ นี่อ่ะซื้อทอฟฟี่ได้สามเม็ดน้อง เก็บไว้ใช้นะ นี่คือ คนส่งข้าวของศูนย์เราครับ ศูนย์เราเจ๋งมากครับ นี่คือ High End Gaming Gear นะครับ ส่วนนี้คือ แคลน Neolution Esport ดูหนังโป๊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 อยู่มึงปิดทานกูรู้ครับ ส่วนนี้คือ